A plus On Site วันนี้เราอยู่กันที่บางหว้านะครับ ผมพามาดูไอเดียแผงรั้วเหล็กชุบกัลวาไนซ์สำเร็จรูปที่ใช้งานในรูปแบบอื่นกันบ้าง รุ่นที่ลูกค้าต้องการใช้งานก็คือรุ่นเวฟนะครับผมขนาดความสูงที่เลือกใช้เนี่ยความสูง สอง เมตรนะก็ถือว่าสูงแล้วก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยมากๆ และช่างที่หน้างานย่านบางหว้าเนี่ยก็มีไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย สามารถพลิกแพลงให้รั้วเหล็กชุบกัลวาไนซ์กลายเป็นประตูรั้วและประตูบานเลื่อนที่ทั้งแข็งแรงและใช้งานได้จริง ด้วยความสูงมาตรฐานถึง สอง เมตรเนี่ยผสานกับโครงสร้างเหล็กชุบกัลวาไนซ์ทั้งแผงทำให้ทนต่อแดดฝนและการใช้งานหนักได้อย่างสบาย รั้วทั้งแผงผ่านการชุบกัลวาไนซ์มาให้เรียบร้อย ไม่ต้องกังวลเรื่องของสนิม ไม่ต้องทาสีเพิ่มสวยงามทนทานอายุการใช้งานเนี่ยใช้กันยาวๆไปเลย สิบถึงยี่สิบ ปี หากใครกำลังมองหารั้วที่ใช้งานได้หลากหลายแข็งแรงป้องกันสนิมและไม่ต้องดูแลเยอะแนะนำเลยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอน สนใจสั่งซื้อได้เลยที่ Aplus Watsadu วัสดุก่อสร้างเคียงข้างช่างไทย